กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ปีใหม่สิไปปากเซเนาะเพราะว่ามีเอื้อยฮัก จากทางฝั่งไทยเนาะส่งเงินมานี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง 3,000 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเอื้อยเพิ่น เป็นเอื้อยเนาะเอื้อยฮัก FC จากทางฝั่งไทยเพิ่นมีชื่อว่าเอื้อยแววกับเอื้อยออนเนาะ ส่งเงินมา 3,000 ส่งเงินมาให้ไปซื้อของกินเนาะพ่อแม่พี่น้องของกินมาเลี้ยง น้องน้องๆนักเรียนบ้านคำบอนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เด็กน้อยนักเรียนบ้านคำบอนบ้านคำบอนก็สิอยู่ เมืองสนาสมบูรณ์เนาะพ่อแม่พี่น้องเมืองสนาสมบูรณ์แขวงจำปาสักแต่ว่าหมู่บ้านคำบอนนั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องสิ อีหยังว่าเขาเอิ้นว่าจังไดวะ สิบ่เจริญเท่าบ้านปีใหม่เนาะสิเป็นแบบว่าบ้านติดอันนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ติดอิหยังวะเขาเอิ้นว่า
บ้านติดป่าเนาะพ่อแม่พี่น้องบ้านติดป่า แล้วเอื้อยเพิ่นก็ส่งเงินมา 3,000 เนาะ
บ้านห่างไกลซอกหลีกแม่นบ่
บ้านห่างไกลสอกหลี 3,000 ให้ไปซื้อของเนาะซื้อของกินมาเลี้ยงน้องๆกับอุปกรณ์เนาะการเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องปีใหม่ก็เลยสิเข้าไปตัวเมืองปากเซเนาะพ่อแม่พี่น้องไปแลกเงิน 3,000 เนาะ ช่วงนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเงินไทยมันแบบ
มันขึ้นแรงเนาะ
แม่นขึ้นแฮงเนาะแลก 3,000 เฮาสิไปเบิ่งกันเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าแลกเงิน 3,000 อยู่เมืองปากเซสิได้เป็นเงินกีบเท่าใดเนาะแล้วเฮาก็สิได้เอาไปซื้อของกินกับอุปกรณ์การเรียนเอามาไว้ให้น้องๆเนาะบ้านคำบอนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเลย ขี่รถข้ามขัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางบรรยากาศ น้ำเซโดนของเรา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้เราก็มาฮอดปากเซเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวใส่บ๊อบบี้อะเงินไปแลก 3,000 ว่าสิได้เท่าใด ร้านแลกเปลี่ยนเงินก็อยู่ทางหน้านี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเรามาแลกเงินก่อน เดี๋ยวให้บ๊อบเข้าไปแลก 3,000 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เป็นร้านแลกเปลี่ยนเงินเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าแบบเราอยากเอาเงินกีบมาแลกเป็นเงินบาทก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอาเงินบาทมาแลก เป็นเงินกีบก็ได้ แล้วตอนนี้บ๊อบบี้ก็มาแล้ว
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ได้เท่าไหร่
เอาก่อนแล้วนับบ่ถือบางอย่างนี่มัน ตัวนี้ซะ
ใส่ซบมือนับ <laughs> มีแต่เงินใบ50,000เนาะบ๊อบมีแต่เงินใบ50,000 กีบ
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะได้1,020,000
ได้1 ล้าน
20,000
ป้าคือได้หลายแท้บ๊อบ
จักได้เหรอเขาว่า1,020,000มันบ่มันถือช่องแท้มันถือ1,000หัน350,000 350,000
อ๋อ เงิน3,000เอ้ย3,000 บาทเนาะพ่อพี่น้องมาแลกเป็นเงินกีบได้1 ล้าน 2
1,020,000 1,020,000แม่นบ่
1,200,000 กีบป้าสามบ๊อบเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่เงินใบ50,000มันเป็นแบบใดเงินใบ50,000 กีบ นี่จับ นี่เนาะพ่อพี่น้องเป็นเงินใบ
50,000
50,000 กีบเอาเงินใบ20,000 กีบมาให้พ่อพี่น้องเบิ่งว่า
20,000บ่โอ้ตัวนี้ 20,000
ใบ 20,000และใบ20,000อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็สิไปซื้อของอยู่ในตลาดกันเลยเนาะพ่อพี่น้อง เงิน3,000 บาทได้1,200,000 กีบ
เอ้าถือบ่
ถือไว้ถือไว้เลย ตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดแล้วเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปหาซื้อของเนาะ ซื้อของซื้ออิหยังหลายอย่างหั้นแหละ ตอนนี้แบบว่าแลดขนาดเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็ ปีใหม่ว่าสิเฮ็ดข้าวผัดเนาะพ่อพี่น้องไปเลี้ยงน้องๆนักเรียนบ้านคำบอนก็เลยสิต้องซื้อไข่เนาะพ่อพี่น้องซื้อไข่แล้วก็ซื้อผักเนาะพ่อพี่น้อง แล้วก็ซื้อกล่องที่เราสิไปใส่ข้าวผัดนำเนาะ แล้วก็สิไป ซื้ออิหยังอีกว่า เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งก่อนเนาะพ่อพี่น้องว่าเราสิซื้ออิหยังแหน่เนาะ
เอายังไงพี่
ไปย่างไปก่อน
เออเห็นจดไว้อยู่
จดไว้อยู่บ่ นะบ่ผักหอมบัว มัดหนึ่ง16,000เนาะให้พี่น้องประมาณ50
ได้
บาทเนาะบ่
ได้เติมเนาะ
หลายเติบ
มาตั้ง4,000ถ้าขายเหรียญมาตั้ง
หัน โอ้มันเขาขายเป็นโลอยู่เบื้องนั้นอันนี้ผัก
โอ้
ตัวนี้โลสอง
คะน้า
อ๋อ แต่ว่าสิ
ตัวนั้นโลเต็มตัวนี้โลสองติดเบิ่งโดด ตัวนี้โลปลาย
เอาบ่
เอา สองมัดพอบ่ มัดละ10,000เนาะพ่อพี่น้อง
เอาไปกิน เอาไป
มัดหนึ่ง10,000กีบ มัดละ10,000กีบประมาณ30บาท
น้องมา เอาซอง
ประมาณ32บาทปะ เอา3แต้เลยก็ได้ว่า
สามกันละ
เอากลับมาแบซื้อไข่เนาะพี่น้องเฮาสิซื้อไข่ไป3แตะ
สามแสน
บ๊อบไข่แตะหนึ่งเท่าไหร่ก่อน
เศร้า27 บาท
27,000กีบเนาะพี่น้อง แตะหนึ่ง87บาทเนาะพี่น้องถ้าเป็นเงินไทย87บาท แต่ แม่น
อะไรรวมเบิร์ด300,000
แต่หนึ่ง87บาทเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นเงินลาวก็แต่หนึ่ง27,000กีบ เอา3แตะ ตลาดที่ปีใหม่มาซื้อของก็เป็นตลาดลาวเฮืองเนาะพี่น้องเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในแขวงจำปาสัก อิหยังนะ ข้างหน้านี่เป็นหม่องขายหมูเนาะพี่น้อง ซื้อบ่แล้วแต่เจ้า
โลเท่าไรเนี่ย
40เนาะ
ตัวนี้ได้ค่ะ
เหมือนกันราคาเดียวกัน
เอาจะโลปีเอา
ย่างไปถามอยู่บ่อนอื่นก่อนปะ
โลหน้าวันนี้ ไทยจะไล่บ่ได้ 38ให้ก็ได้
เอ๊ะ
38บ่
38
เอาจักโล
โลหนึ่ง38,000เนาะพี่น้อง
เอาจักโลละ
เอาแบบบ่ติดมันหั้นนะมีบ่
ตัน บ่ติดมีแต่สินติดมาได้ละคันสินต้นๆเลยมัน48
เอาโอเค
ได้ให้ 38
เอา
38ใช่ปะ
38เอาก็ได้
เอาจักโลนะ
จะโล
เอา3โลแบบ
โอ้ยเอาซันก็ได้เนาะซันกับราคาเดียวกัน
เลือก
จะไม่อยาก
ต้นบ่มีน้ำมันนะตัวมันมีน้ำมันน้อยที่สุดหั้นนะ
เอานะ
หน่อยเอาอันน้ำมันหน่อยที่สุดเอาแบบจะสีก็ได้น้องสาวเนาะ
บ่ โดย
น้ำบางๆ ใส่ดูดีนะ
ตัวนี้บ่เอาตัวนี้บ่
ตัวขาบ่เอาเนาะเอาแบบนี้เนาะน้องเนาะใส่เนาะ
โดย
ใส่
เอา 3 โล
เอา 3 โลเหรอ
โดย
ตื่นไปเด้อเดี๋ยว เอา
เอา
ตื่นด้วยเนาะ
ผู้บอกเป็นหาโลเลยแสนเก่า
โลหนึ่งเท่าไหร่ก็
แทนเท่าไหร่ก่อน
190,000
แทนก่อน
แม่นี่เดนะได้อยู่เนาะล่ะ หาโล 190,000
เอา 3 โลเน
เอา 3โลก็พอ
่ แล้วว่าตื่นเลย
มันถือ 3 โล 2
โลหนึ่ง 38,000เนาะพ่อพี่น้อง
มันถือ 122,000 เอาแต่120,000
โลหนึ่ง
แสนซ่าเนาะ
ไปรู้ถ่าย2,000เอาแต่แสน
โดย
แสน
โลหนึ่ง38,000ถ้าเอา3โลเนาะ
ฮะ
ถ้าเป็นเงินบาทกะถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณโลหนึ่ง
เดี๋ยวมัน
123บาทเนาะพ่อพี่น้อง
ได้ได้กันสิมาอุดหนุนได้เลยเห็นไหม
โลละ
อันนี้บอกขอยมาซื้อเลยอยู่
123บาท
แม่นบ่ เขาเฮ็ดได้ยอดหลายเขาก็อุดหนุนกันแน่นอนล่ะเนาะ
ได้ละ
ได้ ไปใช้ต่อ
ไปทางไหนก็ได้ ไปทางไหนเลยก็ได้ปัญญางไปเบิ่งเลยไป
ไปซื้อเกิบ
แล้วก็ตอนนี้ปีใหม่กับบ๊อบบี้ก็ซื้อของมาเดี๋ยวน้องพี่น้องซื้อมาหลายอย่าง เดี๋ยวเมื่อหอเทือนเนาะเดี๋ยวปีใหม่สิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราสิเอาของเมื่อก่อนเนาะ มีหลายอย่างเติบเนาะ <laughs> เอาบ๊อบเอา แล้วตอนนี้ปีใหม่กับบ๊อบบี้ก็มาหอเทือนเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วเราก็สิมาเบิ่งว่า ปีใหม่กับบ๊อบบี้ซื้ออีหยังมาแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องมีหยังในบ่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่
ซี้นหมู
ตอนนี้มีซี้นหมูที่เราซื้อมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง3โลเนาะปีใหม่ซื้อมา 3โลแล้วก็มีไข่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
3 โล ไข่สามแตะ
ไข่3แตะเนาะไข่3แตะแล้วก็มีหันนี้
ผักคะน้าแม่นบ่
ตัวนี้เป็นผักคะน้าเดี๋ยวบ๊อบเคยเห็นอยู่ว่าผักคะน้า
ครั้งแรกในชีวิต
เอาจับ <laughs> บ๊อบบี้เพิ่นบ่เคยเห็นผักคะน้าจักเทื่อเนาะบ๊อบเนาะ
ก็สิเคยแต่ว่าบ่จักว่ามันชื่อผักคะน้า
อาจจะเคยผ่านเห็นอยู่ตลาดแต่ว่าบ่จักแต่ว่าบ่เคยกินบ่
บ่เคยกินจักเทื่อ
บ๊อบบี้เพิ่นบ่เคยกินผักคะน้าเนาะพ่อพี่น้องนี่เป็นผักคะน้า เขาซื้อมัดหนึ่ง10,000กีบเนาะบ๊อบเนาะ
มัดหนึ่ง10 บาท
มัดหนึ่ง10,000กีบเนาะพ่อพี่น้อง แล้วก็ผักหอมบัวเนาะพ่อพี่น้อง ซื้อมาหลายสงสัยสิได้แบ่งปลูกนำได้นี่มักหลายๆมัน นี่เนาะพ่อพี่น้องซื้อมา10กว่าพันกีบเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าในต้นคลิปตอนปีใหม่ซื้อปีใหม่กระเป๋าได้เนาะว่าเป็นราคาเงินบาทเท่าไหร่เนาะ เป็นราคาเงินกีบก็ประมาณ10กว่าพันกีบนี่แหละ แล้วก็มีน้ำมันหมูขวดหนึงที่ปีใหม่ซื้อมา
17
แล้วก็มีแครอทเนาะ แครอทจะเฮาสิเอามาใส่ข้าวผัดเนี่ยเนาะพ่อพี่น้อง อันนี้ก็ซื้อมาที่จริงค่ะอยู่เฮือนค่ะมีได้ลืม ที่จริงตีเอื้อยฟังไทยแล้วผักมาให้ได้ว่า
บ่
มีอยู่แต่ว่าซื้อมาเลยก็สร้างบ่เป็นหยังเนาะ ลืมใส่ รสลีเนาะพ่อพี่น้องบัดปีใหม่อื่นข้างนอกเนาะเอามาเลย แล้วก็ปึ้มเนาะพ่อพี่น้องในนี่เป็น ใครได้บ่วะ
บ่ขายก็ได้นะ
เอามาให้ใครให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ้านเป็นปุ่มแบบใด ซื้อปุ่มมาแพงขนาดเนาะพ่อพี่น้อง อันใด
เฮาของในนี่เฮาอันนั้นเฮาใส่รถจักรมาเนาะ
ใส่โดจักมาเบิดนี่นะบ๊อบเนาะ
ความเก่ง
เกือบเอามาบ่ได้ อันนี้นี่ก็เป็นปื้มอยู่5โลเนาะ50หัวเนาะพ่อพี่น้อง50หัวเด้อนี่ แพงแพงเลยบ๊อบ
แพงอันนี้ปุ่ม
โลหนึ่ง45,000กีบเนาะพ่อพี่น้องเบิ่งสิเอามาสิคิดเป็นเงินไทยให้เบิ่ง ว่ามันเท่าไหร่45,000กีบ โลละ146บาทเนาะพ่อพี่น้องตัวนี้ที่ปึ้มบ่ได้ห่อได้นี่ปึ้มบ่ได้ห่อฮะโลละ146บาทถ้าเป็นเงินไทยเนาะ เอาว่าพื้นเนี่ยบ่อยากให้มันเปื้อน ปึ้มที่บ่ได้ห่อค่ะมี3โลเนาะพ่อพี่น้อง นี่ และก็ปึ้มที่บ่ได้ห่อเนาะพ่อพี่น้อง
ว่าแค่เท่าไหร่
มี 3โล และก็ปึ้มที่ห่อแล้วเนาะพ่อพี่น้องนี่ปึ้มที่ห่อแล้วโลนึง50,000กีบเนาะพ่อพี่น้องแม่นบ่50,000กีบ50,000กีบเนาะถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ ตัวที่ห่อแล้วเห็นเนาะ162บาทตัวโลหนึ่งเนาะตัวนี้มันมี2โลเด้บอก เดี๋ยวเอามาให้พ่อพี่น้องเบิ่ง อันนี้มีปึ้ม2โล แล้วก็มีซอเนาะพี่น้อง ซอนี่ กับละ10,000กีบเนาะพี่น้อง 10,000กีบถ้าเบิ่งแป๊บนึง ถ้าเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะ32บาทเนาะพี่น้องนี่อันละ32บาทนี่ก็32บาท นี่เนาะพี่น้องอันละ32อันละ32เนาะนี่ กับละ32บาทเนาะพี่น้องแต่เป็นเงินไทยถ้าเป็นเงินกีบก็10,000กีบเนาะอันนี้ แล้วก็เบิดแล้วมีหยังอีกวะ แล้วก็มีกล่องโฟมเนาะ กล่องโฟมที่เฮาสิที่ปีใหม่สิซื้อมาใส่ข้าวผัดหั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง
15,000
15,000เนาะพ่อพี่น้อง ต้องขออภัยที่แบบว่าใส่โทรศัพท์กด
48 บาท
48บาทเนาะพ่อพี่น้อง48บาทเด้อ
เอาลงที่นี่
หน้าจอฮะ เพราะว่าเด็กหน่อยนักเรียนเนาะพ่อพี่น้องมีอยู่ประมาณ40ปลายคนเนาะประมาณ40กว่าๆเนาะเขาก็ได้ซื้อมา50หัวเลยซะเนาะ ซื้อมาถ้ามันเหลือก็สิเอาให้ครู่จอยนำสิแบ่งให้ครู่จอยเหลือก็สิเหลือบ่หลายหัวดอกเนาะพ่อพี่น้อง
แล้วก็
แล้วก็มีหยังวะ
เอาไปเฮ็ดปึ้มอยู่โรงเรียนเขามันมีหัวเดียวครบเบิดวิทุกวิชาเนาะตัวสิว่า
แม่นเพราะว่าปีใหม่ให้ครู่จอยโทรถามเบิ่งนะครูเนาะนะครูบ้านคำบอนเนี่ยเนาะเป็นชื่อว่าครูกรเนี่ย ถามว่า ถ้าปีใหม่สิเอาของไปแจกนี่อยากได้หยังเนาะเพิ่นก็ได้บอกว่า อยู่โรงเรียนเนาะขาดแบบว่าอุปกรณ์การเรียนอย่างเช่นว่าปึ้มเนาะปีใหม่ก็ได้ซื้อปึ้มนำเนาะก็ได้เซ็ตข้าวผัดนำเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> ดื่มเอาเนี่ยเป็น ตัวนี้เป็นยางเนาะจะซื้อมาเองหยัง นี่ตัวนี้เป็น
บ่วง
เป็นบ่วงเนาะพ่อพี่น้อง และก็เงิน 3,000 บาทที่ปีใหม่เอาไปแลกเมื่อเช้านี้เนาะพี่พ่อแม่พี่น้องก็นี่เนาะประมาณซ้ำนี่แต่ที่เห็นเนี่ยก็มีปื้มมีอันนี้มีอันนี้มีอันนี้ที่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดแน่นะ
แล้วก็เงินที่ยังเหลือเนาะเบิ่งปีใหม่สิเอามานับเบิ่งนำกันเลยว่ามันเหลือเท่าใดเนาะเงิน ที่ปีใหม่แลกไปเมื่อเช้านี้เนาะ 3,000 แบบ 3,000 บาท เอาไปแลกเป็นเงินกีบได้อยู่
1,20,000 1,20,000
1,220,000 1,220,000 กีบเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เอาไปซื้อนี่แหละ ก็ตกอยู่ประมาณ 1,000 บาทเนาะ 1,000 บาทแลกไหลเป็นเงินกีบ 340,000เนาะบ๊อบเนาะ
แม่น340,000
340,000 1,000 บาทได้ 340,000 กีบเนาะพ่อพี่น้อง แล้วก็ตัวนี้เป็นเงินที่มันเหลือ นี่ ตัวนี้เงินใบ 2,000 กีบพ่อพี่น้อง ใบ 2,000 กีบ ตัวนี้เงินใบ 5,000 กีบเนาะพ่อพี่น้อง แล้วก็ตัวนี้เป็นใบ 50,000 กีบเนาะพ่อพี่น้องให้พ่อพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง
กับอันนั้น
มานับบางเงินเดือเท่าไหร่ 1 2 3 4 100,000 200,000 300,000
จ้าเป้านับสี่มันน้องแก
350,000 360,000 370,000 371 372 374 75 76 77 78 79 80 81 86
พอนับแล้วมันเหลือ397,000
86แล้วก็ แม่นบ่
90นี่
86แล้วก็
มึงนับถ้ามัน
90
บ่ถือ
1เอานับ
ยังบ่ซื้อเลย หนึ่งสองสาม นี่ก็แสน370,000 380,000
อ่า
สองสี่หกแปดสิบ390,000 397,000
สามเงินที่มันเหลือเนาะพ่อพี่น้อง เงิน 3,000 บาทที่เราเอาไปซื้อมันเหลือซ้ำนี้เด้อพ่อพี่น้อง ยังเหลือประมาณ แป๊บหนึ่งเด้อ397,000ยังเหลือประมาณ 1,288 บาทเนาะพ่อพี่น้องเงิน 3,000 ยังเหลือเงิน 1,288 บาทเด้อ เนาะพ่อพี่น้องเงินส่วนนี้บางเทื่อปีใหม่มื้อสิไปปีใหม่อาจสิไปซื้อนุ่มนำเนาะไปซื้อนุ่มไปให้น้องๆนำเด้อเงินที่เหลือนี่เด้อ แล้วก็เนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เฮาก็สิมาปิดคลิปแล้วเด้อบ๊อบ แล้วก็ กับซ้ำนี่เดี๋ยวเนาะพ่อพี่น้องของที่แม่นของที่เฮาไปซื้อมาที่เห็นเนาะพ่อพี่น้อง
เอาไปซื้อมื้อนี้เนาะ
แล้วก็ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อคลิปที่ปีใหม่สิมาเฮ็ดข้าวผัดมื้ออื่นเฮ็ดข้าวผัดแล้วก็สิเอา
ไปแจก
ไปแจกเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
ไปคลิปหน้าเด้ อบ๊ายบาย